น้องแม่พัดสิพาไปส่องเบิ่งอันใดอันหนึ่ง มาไปเบิ่งสาวน้อย ไม่ไปแอบเบิ่งสาวน้อยเฮ็ดอีหยังบัดนี้ สาวน้อยสองสาวนี่เฮ็ดอีหยังกัน อ้าย <laughs> ว่าว่ามันไปว่ามันไปก็วัดไสแล้วน้องไปไสบัดนี้
น้องไปใช้หูจะน้ำ
น้องเศร้าเล่นละบ่
แม่
อีหยังว่านี่ เพิ่นน่ะ ของมักบาทที่นี่ พ่อของมักบาทนี่พูดนะเอาเอา เอา <laughs> เอ้ยพี่ตา ฮัลโหล เอาบัดนี้ เอาบัดนี้โอ้ย พี่น้องไอ้บาทนี่ พูดนะ คักปัญญังบาทนี่มัก อิหยังอันเนี่ยเขาเอิ้นเขาเอิ้นหยังสปริงบอร์ดหรือว่าเอิ้นเด้งดึง
แม่จะสปริงบอร์ด
สปริงบอร์ดใช่ไหมลูก
ชื่อจริงๆมันชื่อว่าสปริงบอร์ดแต่ว่าจะมีแต่คนเรียกว่าเด้งดึก
เด้งดึงใช่ไหม
แม่
เด้งดึงเด้งดึงอะตีวันเนี้ยโอ้สปริงบอร์ด โอ้ ไปเดี๋ยวนึงแต่เขาเรียนพี่น้องเอ้ยบ้านนี่ อันนี้ อืมอืมเอาบัดนี้ คักบัดนี้ เลิกละเลิกแล้วได้มาอันอันมีหม่องเรียนเพิ่นบ่ทันได้เก็บบาดนี้ เพิ่นเอาเพิ่นสิเล่นอีกอยู่บ่มีอีกมืออยู่บ่งานน่ะ อ๋อ หนึ่งสอง สี่ห้าหกปาดหลายอันด้วยนี่ไหม หกอันพุ่น หลายอันหลายอัน นี่คือ เตยล่าเสร็จล่ำเสร็จแล้วกับพี่น้องนี่คือ อาอายสกุณาพรวีตาหน่อยเอาเอาเอาซ้ำหน่อยละบาทนี่เอา เอา เอาโดดยังไงยายยองฟ้องขึ้นบาทนี่เอา <laughs> เอา เอาทั้งคุณกระโดดยังไงไอ้สมโอเด้งตกด้วยนะเอา เอา <laughs> โอ้ยเนาะ มากหลายพี่น้องเลยคุณนะ เอาเอา เอาตายยายสมโอตายแท้ๆบาทนี้เอา เออเอา <laughs> มากหลายพี่น้องเอ้ยแม่พัดสิพาไปส่องเบิ่งอันใดอันหนึ่ง มาไปเบิ่ง สาวน้อย ไม่ไปแอบเบิ่งสาวน้อยเฮ็ดอีหยังบัดนี้ สาวน้อยสองสาวนี่เฮ็ดอีหยังกัน อ้าย <laughs> ว่าว่ามันไปว่ามันไปก็วัดไสแล้วน้องไปไสบัดนี้
น้องไปใช้หูจะน้ำ
น้องเศร้าเล่นละบ่
แม่
อีหยังว่านี่ เพิ่นน่ะ ของมักบาทที่นี่ พ่อของมักบาทนี่พูดนะเอาเอา เอา เอ้ยพี่ตา ฮัลโหล เอามานี่ เอามานี่โอ้ย พี่น้องไอ้บ้านนี่ คุณน่ะ คักปัญญังมานี่มาก ยังไงเนี่ยเขาเอิ้นเขาเอิ้นยังสปริงบอร์ดหรือว่าเอิ้นเด้งดึง
แม่จะสปริงบอร์ด
สปริงบอร์ดใช่ไหมลูก
ชื่อจริงๆมันชื่อว่าสปริงบอร์ดแต่ว่าจะมีแต่คนเรียกว่าเด้งดึง
เด้งดึงใช่ไหม
แม่
เด้งดึงเด้งดึงอะตีวันเนี้ยโอ้สปริงบอร์ด โอ้ ไปวันหนึ่งแต่เขาเรียนพี่น้องเอ้ยบ้านนี่ อืม อืมอืมเอาบัดนี้ คักบัดนี้ เลิกแล้วเลิกแล้วได้มาอันอันมีหม่องเรียนเพิ่นบ่ทันได้เก็บบาดนี้ เพิ่นเอาเพิ่นสิเล่นอีกอยู่บ่มีอีกมืออยู่บ่งานน่ะ อ๋อ หนึ่งสอง สี่ห้าหกปาดหลายอันด้วยนี่ไหม หกอันพุ่น หลายอันหลายอัน นี่คือ เตยล่าเสร็จล่ำเสร็จแล้วกับพี่น้องนี่คือ อาอายสกุณาพรวีตาหน่อยเอาเอาเอาซ้ำหน่อยละบาทนี่เอา เอา เอาโดดอย่างเงี้ยยายยองฟ้องขึ้นบาทนี่เอา <laughs> เอา เอาทั้งคุณกระโดดอย่างเงี้ยไอ้สมโอเด้งตกด้วยนะเอา เอา <laughs> โอ้ยเนาะ มากหลายพี่น้องเอ้ยคุณน่ะ เอาเอา เอาตายยายสมโอตายแท้ๆบาทนี้เอา เออเอา <laughs> มากหลายพี่น้องเอ้ยมา